สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะหมอทิพย์ปณิชาในช่อง YouTube ของเราวันนี้แม่หมอมี หัวข้อความรักความสัมพันธ์ ของอชาว วันพุธกันนะคะผู้ที่เกิดวันพุธ นะวันนี้แม่หมอมาอัดคลิปในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ต่อเนื่องตีวงแคบลงมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธคุณจะเจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนั่นเองนะแม่หมอมีพระแม่โพสพธัญลักษมีอวตารปางหนึ่งของพระนางลักษมีนะคะผู้อยู่เบื้องหลังอันสวยสดงดงามในครั้งนี้นะแม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่ เพื่ออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆชาววันพุธดูซิสถานการณ์ของคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรขอดูตัวตนของคุณ ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธคุณมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะ หากพลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอขออภัยด้วยนะ บางครั้งสถานการณ์หน้าไพ่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับเราก็ได้หรือเป็นแบบไวเวอร์ซ่าเกิดสลับ ข้างกันก็เป็นไปได้นะคะสถานการณ์ที่แม่หมอจะเปิดต่อไปนี้ ใบแรก The Tower ตามด้วย Ace of Cups แปดถ้วย และ King of Wands ราชาถือไม้เท้าตามด้วย Ace of Pentacles แปดเหรียญ และ The Fool สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตัวตนของชาววันพุธณขณะนี้คุณเองกับคนที่คุณรักเขาเรียกว่าต้องจบลงอย่างกระทันหันฉับพลันใช่ไหม The Tower เกิดขึ้นความรักที่ก่อตัวเช่นปราสาททรายนะกำลังจะลงเอยแต่ด้วยสถานการณ์ที่คุณกับเขาอาจจะมีสถานการณ์ใดเข้ามาสั่นคลอนความรักครั้งนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ เข้าใจผิดบางเรื่องบางประการหรือคุณเองเข้าไปพัวพันกับปัญหารักสามเศร้าเราสามคนมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตคนรักของเรา เขาเรียกว่าเกิดการจับได้หรือมีคนมีเพื่อนหรือมีญาติมาเล่าให้เขาฟังว่า คุณ มีคนอื่นคบซ้อนอยู่นะแล้ว คนที่คุณรักเกิดการน้อยใจตัดจบนั่นเองนะคะ คนที่คุณรักเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะ พลังงานที่แม่หมอเห็น ดังนั้นหากคุณทำอะไรที่มัน ไม่มั่นคง หรือมีความลับกับเขา เขาเองจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอยู่แล้ว ดังนั้นความรักครั้งนี้จึงถูกเขาเรียกว่า The Tower ตัดจบโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนั่นเองนะคะ ชาววันพุธคะ แต่ในความรักครั้งนี้ Ace of Cups เข้ามาบอกว่าคุณเองต้องหันหลังให้เขา ทั้งที่คุณยังรักเขาอยู่ใช่ไหม ด้วยเนื้อดวงของชาววันพุธ คุณเป็นคนที่อาภัพในเรื่องคู่ครองนะคะ ความรักของคุณบางครั้งคนที่เรารักมักไม่ได้อยู่ด้วยนะ คนที่ไม่ได้รักอ่าก็มักจะ เขาเรียกว่าติดต่อเรา แต่คนที่เรารัก เขาเงียบเฉย เรารอให้เขาติดต่อกับเรานะ เขาก็ไม่ติดต่อสักที อาจจะมีปัญหาคำพูดที่รุนแรงต่อกัน หรือปัญหารักสามเศร้าเราสามคนเข้ามาไหม ทำให้คุณกับเขาต้องล้มลงอย่างไม่เป็นท่าในเรื่องของความรัก แต่ณขณะนี้พลังงานที่แม่หมอเห็น คุณพยายามอยู่นิ่งๆในที่ของคุณ King of Wands นะ คุณมือหนึ่งก็ถือไม้เท้าเอาไว้ ด้วยความมั่นคง คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังรอเขาอยู่นะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ Ace of Pentacles ขณะนี้คุณกำลังขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวหารายได้ นะ เติมเต็มในชีวิตของตนเอง ทำงานอย่างเดียวค่ะมุ่งมั่นในการทำงานมากๆนะ ชาววันพุธพลังงานที่แม่หมอเห็น คุณพยายามเอางานของคุณมาลืมในเรื่องของความเจ็บปวดที่ผ่านมา ในเรื่องของความรัก คุณเป็นดังเช่น The Fool ในใบสุดท้าย ชาววันพุธคะ คุณเป็นคน มีเขาเรียกว่า ความเป็นตัวเองสูงนั่นเองนะ ชอบอิสระนะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เขาเรียกว่ายังชอบที่จะเผชิญ ไปในโลกกว้างนะ คุณยังไม่ยอมหยุดนิ่งประการใดนั่นเอง ในเรื่องของความรัก แต่คุณเป็นคนที่ไม่เลือกใครหรอกค่ะเพื่อนๆคะ ต่อให้มีคนอื่นมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ คุณเป็นคนที่คบประเดี๋ยวประดาว ไม่พอใจก็ตัดจบ นะ คุณยังรักอิสระอยู่นั่นเองนะ แม่หมอขอดูพลังงาน สถานการณ์ความรักของชาววันพุธ คุณจะเจอสถานการณ์ใดขอห้าใบค่ะ ใบแรก Knight of Pentacles เก้าเหรียญ ตามด้วย Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า และ King of Swords ราชาถือดาบ ตามด้วย Three of Cups สามถ้วยเกิดขึ้น และ The Emperor สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธ คุณเป็น The Emperor หรือคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะ อยู่ห่างไกลกัน หรือมีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ประเพณีขนบธรรมเนียมต่างๆ เขาอาจจะมีอายุห่างกว่าคุณมากๆ หกถึงสิบ ปี หรือ สิบถึงยี่สิบ ปีก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้ แต่บุคลิกของเขาเป็นคนชอบสั่งชอบใช้อำนาจนะ เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองการ์ดกองนี้ หรือหรือสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะเพื่อนๆคะ ชาววันพุธ คุณเป็นคนชอบสั่งชอบใช้อำนาจนะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบเผด็จการผู้อื่น แต่แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ให้ใครมาบงการชีวิตคุณนะ คนที่เขาเข้ามาคบกับคุณ เขาต้องอยู่ใต้โอวาทของคุณ ดังนั้นคนที่จะมาทนสภาวะที่ยอมเราในทุกๆเรื่องค่อนข้างหายากค่ะเพื่อนๆคะ ณ ขณะนี้คุณเฝ้าที่จะ เฝ้ามองความรักครั้งนี้ให้มันเป็นไป มีการเริ่มต้นใหม่ คุณยังอะไรอาวรณ์ยังรักคนที่คุณรักอยู่ใช่ไหมชาววันพุธ ต่อให้มีใครมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ คุณยังไม่เลือกพลังงานที่แม่หมอเห็น คุณหันหน้าทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวถึงเก้าเหรียญ แต่สภาวะของคุณมันไม่ถูกเติมเต็มให้เป็นสิบเหรียญนะคะ เพื่อนๆชาววันพุธคะ คุณต้องการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่คุณอยู่ในสภาวะแค่เก้าเหรียญเท่านั้นเองนะ แม่หมอขอบทสรุปอีกห้าใบดูซิสถานการณ์ความรักชาววันพุธเป็นเช่นไร สามเหรียญเกิดขึ้น และ Four of Cups สี่ถ้วย ตามด้วย The Sun สถานการณ์ค่อนข้างดีนะคะ เพื่อนๆชาววันพุธคะ Knight of Wands เก้าไม้เท้า The Wheel of Fortune ไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตา สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเองยังไม่เลือกใครง่ายๆค่ะชาววันพุธคะนะ ด้วยบุคลิกของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบในเรื่องของความรัก หากคุณตัดสินใจจะคบใครสักคนหนึ่ง คุณจะดูให้แน่ใจค่ะ เพื่อนๆชาววันพุธ คุณเป็นคนเลือกมากเลือกเยอะ บางครั้งอยู่ด้วยกับคนที่ไม่ได้รัก คนที่รักมักไม่ได้อยู่ด้วยนะ ปัญหาของคุณ ณ ขณะนี้ถามว่ามีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณไหม มีมากมายตัวเลือกมากมายนะคะ ในการที่คุณมีตัวเลือกมากมายในอดีตนั่นเอง ทำให้ในเรื่องของความรักของคุณต้องถูกคนที่คุณรักตัดจบนะ เนื่องจากคุณไม่ให้ความมั่นคงในเรื่องความรักกับเขา คุณเป็นเช่น The Fool คุณมีความเริงร่า สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจไปในสถานการณ์ต่างๆ ทำให้คนที่เรารักเขาไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้นะ เขาถึงตัดจบกับคุณนะคะ เสริมด้วยไพ่ของสามเหรียญสถานะของคุณกับคนที่คุณเคยรักนะ คุณเองน่าจะเป็นลักษณะความรักที่อยู่ห่างไกลกันไหม อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่คนละต่างจังหวัด คุณเองกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลักษณะที่เรียกว่าเดินเข้าเดินออก ไปไปมามานะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบถาวร อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานด้วยไหม ด้วยความที่คุณมีหน้าที่การงานที่ต้องเดินทาง คุณกับเขาไม่สามารถมาอยู่ด้วยกันได้ตลอดเวลานั่นเอง แต่พลังงานที่แม่หมอเห็นบทสรุปครั้งนี้ คุณเองรอให้เวลาไพ่ของกาลเวลาเกิดขึ้นนะคะ คุณเองกับเขาน่าจะถูกบล็อกโลกโซเชียลไหม ถูกปิดกั้นการสื่อสารทางโลกโซเชียล เพียงแต่การแอบส่องแอบมองกันเท่านั้น หรืออยู่ห่างไกลกัน มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ชาววันพุธคะ พลังงานที่แม่หมอเห็น คุณเองได้ไพ่ของ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับอนาคตข้างหน้า คุณอาจจะ กับเขาอาจจะได้มาคุยมาเคลียร์ โดยที่มีสื่อกลางเป็นเรื่องของเด็กๆก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของเด็กๆ เป็นตัวเชื่อมให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยมาเคลียร์ มาสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ ชาววันพุธ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสามใบ เขาต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาววันพุธของเรานะคะ สถานการณ์ในเรื่องของความรัก พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอขออภัยนะคะ หากพลังงานใดที่ตรงกับเพื่อนๆชาววันพุธ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะ สถานการณ์ที่ผ่านๆมาหากเราทำให้คนรักของเราไม่มั่นใจนะ เราเป็นเช่น The Fool นะ ตอนนี้เราคิดได้แล้วใช่ไหม เราอยากสานสัมพันธ์กับเขาใช่ไหม เพราะเรายังรักเขาอยู่ รังอาลัยอาวรณ์ เดินหันหลังให้เขา ทั้งที่เรายังรักเขาอยู่นั่นเองนะคะ ใบแรก Animal Birds ตามด้วย Regents นะ ไพ่ของการเรียนรู้ในเรื่องของความรัก ตามด้วย Apparelity เขาบอกว่าสถานการณ์ความรักครั้งนี้ คุณจงปลุกจิตวิญญาณของคุณนะคะ สรรพสัตว์ทั้งหลาย Stand up for animal เขาบอกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณของคุณ เขาจะนำทางนำพาคุณไปเองให้ถึงฝั่งฝันในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะต้องมีตัวช่วยสื่อกลางที่คุณ ไปขอคำปรึกษากับเขา เรียนรู้ประสบการณ์ในเรื่องของความรักจากเขานะ คุณต้องมีตัวช่วยค่ะเพื่อนๆคะชาววันพุธนะ คุณจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาครั้งนี้ด้วยความสง่างามนะคะ คุณจงเรียนรู้ใช้จิตวิญญาณของคุณเชื่อมั่นว่าคนที่คุณรัก เขาเป็นดั่งดวงใจของคุณ คุณยังรักเขาอยู่ หากคุณกับเขามีปัญหา ถึงขั้นเลิกลากันไป หรือขาดการติดต่อสื่อสารกันแล้ว มีการบล็อกสื่อสารทางโลกโซเชียล แต่คุณยังรักเขาอยู่ และคุณยังเฝ้ามองเขาอยู่นั่นเองนะคะ นะ ไพ่ของสามถ้วยเกิดขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับเขา ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสแต่งงานมีงานวิวาห์ที่ถูกต้องตามประเพณีเกิดขึ้นนะคะ แม่หมอขอให้คุณสู้ๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันพุธ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองการ์ดแต่เพียงเท่านี้ เป็นกำลังใจให้ทุกๆสถานะ ชาววันพุธนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้แม่หมอขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ และขอบคุณพลังงานดีๆ ที่มอบให้แก่แม่หมอในทุกๆคลิป วันนี้แม่หมอบ๊ายบายก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ